สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ G-Net G gang จีส้มค่ะ
จีพลอยค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันที่
จังหวัดนครปฐมค่ะ จะไปตามล่าหาผู้ใช้โทรศัพท์มือถือ G-Net ค่ะ
ไม่ทราบว่าใช้โทรศัพท์ของ G-Net อยู่หรือเปล่าคะ เปล่าค่ะ ไม่ได้ใช้อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ทราบว่าพี่ใช้โทรศัพท์ G-Net อยู่หรือเปล่าคะ
ใช้อยู่ครับ
พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อวัดครับ
พี่ใช้ G-Net รุ่นอะไรอยู่คะ
จี ห้าสองสามมินิ
ใช้แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ทีวีชัดครับ ใส่ได้สองซิมในเครื่องเดียว
นี่นะคะเทคโนโลยีของ G-Net เนี่ยพัฒนาให้รองรับ Micro เอส ดี card ได้ถึง แปด กิกทีเดียวค่ะ
G-Net ทันสมัยเข้าใจทุกความต้องการจริง ๆ ครับ
และของรางวัลที่ผู้โชคดีของเราจะได้รับคือบลูทูธจาก G-Net ค่ะ
เสื้อจาก G-Net ค่ะ รวมมูลค่าสองพันห้าร้อย
รวมมูลค่าสองพันห้าร้อยบาทค่ะ
บาทค่ะเย้
เย้ รับโชคทั่วไทยไปกับ G-Net ค่ะ
ร่วมรณรงค์ขับไม่ถือนะคะ อย่าลืมนะคะ ขับไม่ถืออยากจะคุยใช้บลูทูธค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ